อ๋อสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม SabeToKunG นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Java Edition นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod นะครับ เป็นตัวmod Flying นะครับ หรือว่า mod อุปกรณ์บินเท่ๆนะครับ ตั้งชื่อไว้นะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ สำหรับตัว mod นี้นะครับ ผมเอาของทุกอย่างใส่ไว้ในกล่องเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละอันกันเลยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บไปทีละแถวเนาะ โอเคนะครับ อันแรกจะเป็นอันเนี้ยอะไรวะ แป๊บนึงนะ ขอ game mode 0ก่อนนะ เชมโม อ้าว game mode survival นะครับ โอเค มานะครับ อันแรกจะเป็น ไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ วิธีใช้ก็คลิกขวา เรียบร้อย เดี๋ยวกด F ใช้ก็เนี่ย โอ้โห ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีบินก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหันหน้าขึ้น กดเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วก็หันหน้าขึ้นนะครับมือ เดี๋ยวด้วยนะครับ ก็เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ไม่ใช่พอตเตอร์ โอ้โห วิธีเลี้ยวก็นะครับ ก็ไม่ต้อง ก็กด W นะครับฟื้วิธีลงก็กด shift ปรับ เนี่ยครับ ก็จะมีบอกอยู่นะครับ อันอื่นผมไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะ ก็ดูเหมือนจะอันนี้ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันหมดอะ ดูนี่ ใช่เหมือนกันหมด จะมีบางอันที่มันแตกต่างออกไปนะครับ แตกต่างออกไปเดี๋ยวดูนะ ไม่รู้ต่างกันเรื่องความเร็วหรือเปล่านะครับ หรือว่าต่างกันแค่สีนะ ผมคิดว่าน่าจะต่างกันแค่สีนะ ใช่แหละ น่าจะต่างกันแค่เป็นสีต่างๆนะครับ ก็ไม้กวาดพวกนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ อาจจะต่างกันแค่เป็นพวกสีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู พรมอลาดินนะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันทุกอย่างนะ นี่อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมคิดว่าทุกอันน่าจะเหมือนกันนะ ชิ click and left นะครับ โอเค ทุกอันน่าจะเหมือนกันนะ แค่แตกต่างกันแค่ลายแล้วก็สีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันเลยนะครับ โอ้ บินก็หันหน้าขึ้นนะครับ บินขึ้นนะครับ ส่วนลงก็หันหน้าลงนะครับ โอเค แล้วก็กด W ไปด้วยนะครับฟึบ แล้วก็ต้องหันหน้าในการควบคุมการบินนะครับ ก็ถือว่าบินค่อนข้างจะ รู้สึกเหมือนจะยากมั้งเนาะ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้อะไรนะครับ Hero of Villager นะครับ โอ้โห เหมือนจะ ตัว mod นี้เหมือนจะแตกต่างกันที่วิธีการ craft แล้วก็เป็นลายพวกนี้นะครับ ส่วนการบินผมก็คิดว่ามันเหมือนกันนะ โอเคนะครับปุ๊บ อ๋อร่วง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู พวกนี้จะ เดี๋ยว นี่ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูลายนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ดู ชิบนี่ ลายก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สวย สวยอยู่นะ ก็เหมือนพวกหนังแขกอะ <laughs> เราเล่นนะครับ ก็พวกนี้นะ เนี่ย ก็จะเป็นพวกเนี้ย ลายก็เอ้ยสวยๆทั้งนั้นนะครับอันที่ Enchant นี่ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ โอเค เก็บเข้ากล่อง โอเค นะ เอางี้เดี๋ยวผมให้ดูให้หมด โอเคนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูลายกัน ว่ามันมีอะไรยังไงนะครับ โอเค ชิบ เฮ้ยก็สวยอยู่นะ ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับ เอาไป เล่นกันได้นะครับ ใน อันนี้จะผมรีวิวที่ผมรีวิวนะครับ จะเป็นอยู่ในMinecraft 1.15.2 นะครับ ส่วนวิธีลงก็ ขอไม่สอนแล้วกันนะครับ เพราะว่า คิดว่าน่าจะของคนอื่นน่าจะสอนเข้าใจกว่านะครับ ปึ๊บโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำยากัน เดี๋ยวเราไปดูไอเทมต่อไปนะครับ ที่แถมมานะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยานะครับ ที่มันไม่มีอะไรอ่ะ อันนี้ก็ Halloween stick นะ ดูเหมือนอันนี้จะสร้างมาตอนฮาโลวีนนะครับ ก็ ไม่รู้ ผมเห็น <laughs> นะ ก็สำหรับไม่ใช่ <laughs> จะ add-on อย่างเดียวเลย ก็สำหรับ mod ตัวนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ค่อยมี อะไรมากมายนะครับ ก็ส่วนมากมันก็แค่ อันนึงเป็นไม้กวาด อันนึงเป็นพรมนะ ก็ ส่วนแต่ละอันมันก็ไม่ค่อยต่างกันนะอาจจะต่างกันที่วิธี craft หรือว่าวิธี อาจจะต่างกันวิธี craft หรือวิธีได้มานะครับ แต่ว่า ส่วนผมคิดว่าการบินหรือ option อะไรก็ไม่ต่างกัน ส่วนไอ้พวกนี้ก็เป็นแค่ เป็น แค่ของเสริมนะครับ ก็ ที่การ บินก็บอกไปแล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับ ปรับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมี mod อะไรอีก เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ ส่วนใครที่รอ add-on นะครับ ก็ หาก่อน เพราะว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมี add-on อะไรที่น่าสนใจนะครับ mod อันนี้ก็ ผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันน่าเล่นหรืออะไรหรอก แต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจดีนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะครับเนาะ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็100 sub มันก็ยังไม่ใช่เป้าหมายของผมอยู่ดีนะครับ ก็โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆไปไม่สอนลงนะจ๊ะ ไปดูของช่องอื่นเอา แต่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปเรา ไปละ